มาคือวันนี้คลิปจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าไอคลิปที่ผมเปิดกาชา Astra Yao เนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยไอแถบ audio เนี่ย เสียงมันไม่มีเลย ใช่ฮะ ผมลืม <laughs> ผมลืมเปิดไมค์ตัวเองตอนอัด ทีนี้แม่งก็เลยมีแต่เสียงเกม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะ มันจะเป็น reaction ที่แบบว่าตอนที่เปิดได้หรือเปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอะไรที่แบบว่า หูแตกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเดี๋ยวผมจะอัดเสียงไปทีหลัง แล้วก็นั่นแหละฮะ สาเหตุที่ทำไมยังถึงทำคลิป ยังยังอยากเอาคลิปนี้มาลงก็เพราะว่าหนึ่งคืออยากเอาคลิปตัวเองเก็บไว้ดู นะ แล้วก็สอง เอ็ม หก อ่ะ นะแชทเดี๋ยวแชทเฉยกูคุยกับใครนะคือมัน เอ็ม หก ตัวละครอ่ะ มันก็เลยเสียดายคลิป กะจะเอาลงแต่ว่าถ้าไม่มีเสียงมันก็แปลกอีกโอเคมาบอกให้ได้แหละไปดูผมเกลือกัน
แม่งเอ้ย
ไม่สะอาดยัง
มาเปิดแอสตากันดีกว่าทุกคน ไอตอนนี้ผมน่าจะไปหาที่
ใช่
มันมีหลายที่ไอ้เนี่ย
ที่ จะเปิดแอสตาเพราะว่า แน่นอนนะ
เตียงเหรอ
เราจะเปิดตัวอะไรก็เตียง
อ๋ออะไรวะ
ตึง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 
<laughs> แน่นอนเดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูพามันไปอยู่ในเตียงแน่ ถ้าเราจะเปิดตัวละครอะไรมันก็ต้องอยู่ที่ที่มันสมควรจะได้หรือเปล่าใช่ไหมทุกคน
นี่นี่
เพราะฉะนั้นแน่นอนฮะถ้าเราอยู่ที่ที่มันควรอยู่เราก็จะได้ตัวที่เราควรได้ yes sir
ซื้อ skin ยังซื้อ
โอ้
skin ซื้อ skin
เชื่อผมลืมไปแล้วมีแพ็คไอ้นี่ด้วยซื้อตั้งแต่วันแรกเลย แพ็คสุดคุ้ม
นี่
คุ้ม
แล้วเอเอเลนอะเอเลนมีปะ
คุ้มกว่าแค่สองร้อย แล้วก็แน่นอนตาม step กูตัวละครยังไม่มีแต่กูซื้อ
skin นี้เขาซื้อกันเพราะอะไรไม่เคยรู้
skin ละ
นะ
ไม่เคยมีเอเลนป่ะ
เอเลนไม่มีฮะแต่ skin ไม่รู้อาจจะซื้อดองไว้แต่เอ๊ะแต่ตอนนี้กูไม่ได้ซื้อนี่หว่า
ที่ skin มันดีจัดอะ
มามีชัดมีชัด
เดี๋ยวจริงเอเลนผม
ไปเลย
ไม่น่าซื้อหรอกแล้วก็ไม่น่าเปิดด้วยเพราะผมเอ่อตอนเกมเปิดผมไม่ได้เปิดเอเลน
go
ผมเห็นจูหยวนแล้วแบบ
ไม่ได้บีไง
กูไป all in จูหยวนดีกว่า
ไม่น่าหลุดอะ ไม่เห็นหลุด
ซึ่งเป็น เป็นเพชรที่ต้องบอกว่ามันเสี่ยง
Yes.
เป็นเอเวอเรสที่คนจะได้ E E หก กัน E หก นนสตาร์แล้วนะ เอ็ม หก กันเพราะว่า มันเป็นราคาที่ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่จริงๆเพชร เกือบแสน
เขาเขารักไอดีนี้
แต่ว่าด้วยความที่มันเพชรเกือบแสนนี่แหละมันก็ <laughs> มันไม่ได้อยู่ในจุดที่มันจะการันตี ว่าจะได้ถึง เอ็ม หก นะเท่าที่คำนวณมาแล้ว ในกรณี worst case ที่
ยี่สิบ ละ
ที่จะเปิดเอา เอ็ม หก ตัวหนึ่ง
ดี
เชื่อนี้ผมเปิดไปกี่โลนะไม่ได้ดูเลยยี่สิบอันนี้สามสิบ
มาเลยไหม
มาสามสิบ A ออกสองตัว
เอามันเปิดแม่งเอแทบ
เดี๋ยวลองปิดตรงนี้อีกรอบ
and B สองตัว
ไม่มีเลย ตัวไหนเอ MaXer ไอ้นี่หมดแล้วปะน่าจะตายหมดแล้วปะ
ไม่ฮะ ไอเฮียกูซวยเกินที่กูจะสามารถ A A ตันทุกตัวได้
มามามา อันนี้ห้าปะอันนี้ห้ายัง เอเดียว
ช่วงนี้ก็น่าเป็นช่วงที่ผมคาดหวังว่าผมจะออกเร็ว แต่ว่า คลาสสิกกูฮะ บอกเลยว่าออกเร็วไม่ใช่ช่องกู
ห้าแล้ว
ออกเร็วไม่ใช่
เก้า
ยี่สิบหก
กู
โอ้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยไม่ปกติจริง
ไม่ปกติ มันปกติกูแล้ว
โอ้ยเฮียไม่ผู้ชายด้วยแอนตันได้ออกด้วย
เจ็ดสิบปะ
ใช่ แล้วอันตอนก็เป็นเฮียอะไรกับไอ้เขากูไม่รู้ มาตลอดไอ้เฮีย
ไม่ออก
ว่าเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าอันตอนแม่งไป เอ็ม ร้อยได้แม่งก็คือ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอ็ม ร้อยแล้ว
จะออกคนออกแล้วอีกสองโลออกแล้ว
สี่สาม อันนี้อันนี้คนออกแล้ว
สองตัวสองตัว
ควรออกเหรอโอเค ไม่ได้ดูโลเมื่อกี้แต่มา
ดาว
ตัวแรก
โอ้อันเดียวปะ
ดุดหรือเปล่า A สองตัวกับ S หนึ่งตัว เสียงผู้หญิงด้วย ผมมีดวงกับเสียงผู้หญิงมากกว่า
ตัวที่ไหนไม่รู้
นะ เพราะฉะนั้นเสียงผู้หญิง เท่ากับออกเว้ย
มีมีเสี่ยวหรือเปล่า
เรา believe
เฮ้ยไม่หลุดว่ะ
easy ตัวแรกไม่หลุดฮะ แต่เลือกใช้ได้
ทำไมมีแต่คนไม่หลุดวะแม่งเฮ้ย
<laughs> อันตอนก็ยังมาหากูอีกไอ้เหี้ย ไอ้เปรต
ตอนรัก
เฮ้ยมันมาสามรอบแล้วนี่
สามรอบแล้วเหรออืม นั่นแหละ ตามนั้น
ไปทูแบ็กออก
อย่างที่พูดไปตอนต้นเมื่อกี้ฮะ
อันเดียวไง
back to บง back to back ที่อะไรไม่มีจริงหรอกกับกูอะ
ยี่สิบ
เค A สองตัว โอเคอยู่ อย่างน้อยเราเอา เอาเศษ A ไปแลกได้ A ออกเรื่อยๆ โอเคอะอย่างเงี้ย มาฮะ มาอีกสองมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ แวบ A หนึ่งตัว โอ้โห มิลโลด้วย
จริง
เอ ดับเบิลยู Engine ออก น่าเกลียดมาก โอเค เมื่อกี้น่าจะสี่สิบโลแล้ว ใช่ สี่สิบโลแล้ว ต่อไปโลที่ห้าสิบ
เท่าไหร่ละห้าปะห้าสิบละ ไม่ออกแล้วว่ะ
โอ้ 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 เร็วอยู่
ห้าสิบห้าสิบอันนี้เร็วอันนี้กลางๆหรืออัน
ไม่แย่ไม่แย่
นับว่าเร็วหรือกลาง
ใช่มันกลางๆ
ถ้าไม่เจ็ดสิบก็
ชิบหายแล้วแต่เสียงผู้ชายว่ะ เอาจริงผม จำไม่ได้แล้ว มันก็ผ่านมา
ไงยังไง
ครึ่งเดือนแล้ว
ยังไง
หลุดผมผมหลุดโปะวะ
แมวแมวแมว
เสียงผู้ชาย
แมวดีกว่า
กูกูชอบหลุดเสียงผู้ชายด้วย
ไอ้ชั่ว
เนี่ยไอ้เฮียแล้วกองแช่งกูทำดีอะ
ยังไง
หมาแมวเหรอ
ยังไง
โอเค ไอ้เฮีย
โอ้
กองแช่งทำเลยกูไม่ได้ ไม่หลุดว่ะ
เกินไป
โอเค แต่พูดถึงเสียงร้องตอนได้ตัวละคร S เนี่ย
เกินไปเกินไปโหล
ผมกำลังกำลังจะเมนชั่นถึงเลยว่า
ได้ไงอ่ะ
เผื่อบางคนไม่รู้นะว่าเสียงร้องมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะได้ตัวละครผู้ชายผู้หญิง เพราะสมัยเกมเปิดมันมีคนเคยมานั่งดูแล้วแบบว่า
เยี่ยมยี่สิบสอง
เสียงผู้หญิงเป็นตัวผู้หญิงเสียงผู้ชายเป็นตัวผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยออกเลย
ใช้ไม่ยิง
ซึ่ง ไม่เกี่ยวฮะ
ใช้ไม่เจ็ดคอมเมนต์เจ็ดแปด
โอ้มิโล มาโลที่สามสิบ ตอนนี้เหย่าเรากี่ตัวแล้วนะ เอ็ม หนึ่ง หลอกสองตัวยังไม่หลุดเรทเลย
สามสิบป่ะสามสิบ
ถือว่าดูดีอยู่ฮะ ดูดีอยู่ดูดีอยู่ looking good
เฮ้ยหวังไว้ว่าหวังเยอะไปเปล่า
ไป ยาวๆไป ไม่น่าออกเร็วๆ จากประสบการณ์ตรง กูจำไม่ได้หรอก แต่คนอย่างกูนะ ออกเร็วอะ
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องปกติ นะ
แค่หวังว่าลูก
คือถ้าหิมะตกประเทศไทยกูว่ายังปกติมากกว่ากู
ก็
ได้ S เร็วอะจริงๆ โอ้ เอ สาม โอเค
เอ่อยืนมองอะไรกันเหรอครับ
มา อีกสิบโร มาดูกันตัวที่สาม เอออีกอย่าง ผมบอกเลยให้ ผมเดาว่าตัวนี้ what the fuck แปดสิบกูยังไม่ออกอีกเหรอ
ไม่ใช่ที่ตัวเจ็ดสิบแล้วเหรอ
โอ้น่าเกลียดมาก
ไอ้ท่าไอ้ท่าอันลึกสัตว์
<laughs> อันนี้อุบาทมากเอ่อ
เฮ้ย
โอ้โห
จากสถิติผมนะ
อันนี้มันแปดสิบสามแล้วดิ
ซิงเกิลโลซิงเกิลโลซิงเกิลโล
เล่น game hoyo มาห้าปี
เฮ้ยมึง
ยิงเกินด้วยเพราะมีไอ้ honkai Impact ด้วยแต่ว่านั่นแหละหนักๆห้าปี ผมไม่เคย ไม่หลุดเรทเกินสามตัวโอ้โหกูยังพูดไม่จบเลยนั่นแหละ
โอ้โหมาแล้วหนึ่งหมา
ตามนั้นนะ
คือตามที่กูลืมสติ
คือ ผมน่าจะสถิติล่าสุดผมน่าแบบปีที่แล้วมั้งตอนเกนชินผมจำไม่ได้ตัวอะไร
ไม่มีใครไม่มีใครออกให้
นะ ผมไม่หลุดเรท แบบว่าสามตัวติด อันนั้นคือสถิติแรกของผมและสถิติเดียวที่แบบว่า เป็นแบบ เป็น new record ผมอะที่แบบว่ากูไม่หลุดเรทติดกันสามตัวครั้งแรก ในเกม hoyo กู ครั้งเดียวไอ้เหี้ยครั้งเดียวเท่านั้น
เจ็ดสิบแล้วเหรอ เป็นห้าสิบป่ะ
เพราะฉะนั้นบอกเลยคลาสสิกมาก มา มาดูกันต่อ
ออกเลย
เปิดไปเมื่อกี้สามสิบ
ออกเลย
เอาจริงตัวนี้ไม่น่ามีอะไรรู้แล้วผมน่าผมผมว่าผมน่าจะรีบ skip รัวๆเพราะว่า มันการันตี
อ้าว นอนนิ่งโบ
หวังตอนนี้หวังอย่างเดียวคือเบิ้ลเบิ้ล S สองตัวมีมีสิทธิ์หรือเปล่า เอ๊ะ ดูอย่างกูอะ พูดเลยไม่ได้
อ่า no no
ถ้าจะมาเหมือนทิงยุนก็โอเคไม่แย่ไม่ว่ากัน ว่าไง มาเฮ้ย ตัวนี้การันตีด้วยมาเฮียแล้ววะ
แล้วทำไม วาร์ปไปตรง
โอเค skip ไป ไม่น่าลุ้น
あなたも私の歌が好き？
วาร์ปกูล่วง
わかってるじゃん。
หืมวันแท็บ
ไปเศษแรกกูยังมีเยอะอยู่ ชิลฮะ
อีกสี่ตัวไหม
ตอนนี้
ตอนนี้ยังชิวๆ เดี๋ยวหลังๆก็ไม่ชิลกูบอกเลย
ในสี่แล้วไอ้ยอีกสี่ตัวป่ะเหลือสี่ตัว
แม่งไอ game ที่นี้แม่งเหมือนรู้
มันจะไม่มีแบบสิบยี่สิบมาให้อย่างนี้เหรอ game อะ
คือกูก็เข้าใจว่ากูพยายามทำคอนเทนต์แต่แบบอันตอนกูมาแล้ว
game เช่นนั้น
น่ะมันไม่มีสาระแค่นี้ไง
ใช่ พูดถูกอะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เขากูออกไม่รู้หรอก นะ
จริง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  หมายว่าเรายังมีหวังอยู่ อันนี้ยังมา โอ้
แต่ตอนนี้พูดถึงนะแอบวิกฤตอยู่นะ
โอ้
เพราะว่า เราเพิ่ง เอ็ม สอง แต่อยู่ที่ สี่หมื่น เพชรแล้ว เพราะว่าตกเฉลี่ยต้องตัวละหมื่นเพชร
มีแบบ
โหมันไม่คิดจะมาเร็วจริงฮัลโหลฮัลโหล
ซึ่งหมื่นเพชรยังไม่การันตีตัวหนึ่งด้วย
ฮัลโหล
แล้วหมื่นเพชรที่ผมบอกคือต้องไม่หลุดเรทหมดด้วยนะ ซึ่ง เชี่ยยาก เริ่มสงสัยแล้วว่าจะจบยังไง เพราะผมเอาจริงจำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ เอ สี่ เลยเหรอ หน้าครั้งแรกผมเลยมั้งเมื่อกี้ ไม่เคยเห็นเลยว่ะ
หน้าวาร์ปเลยหน้าแบทเลย
เอาจริง เอ สี่ ไม่เคยเห็นเลยนะเมื่อกี้ ซึ่ง
สองไงสอง
ว้าวอยู่ มา ตัวนี้
สักสามไหม
โอ้เสียงผู้หญิง โอเค มา มา อย่าหลุด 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 จำไม่ได้ว่าหลุดหรือเปล่า แต่อย่าหลุด
แล้วดูไงอ่ะ
มีเสียงผู้หญิงไลคันก็ออก
ดูไงว่าเสียงผู้หญิงผู้ชาย
โอ้โหหนักเลย พี่
เอ้ย ออกปะวะ
เหยาหมิงจื้อ
ผมจำว่าตัวนี้ไม่หลุดนะ
เหยาเหยา
เหยาหมิง
โอ้โห
肩を並べて戦いましょう。
เหยากูตกใจหมดไอ้เหี้ย กู กูคิดว่าหลุดเมื่อกี้ <laughs> โอเค
あなたも私の
ไม่หลุด ไม่หลุด โอเค มาเสียงผู้หญิง
わかって
เท่าไหร่แล้วอ่ะ สี่สี่ป่ะ
เสียงผู้หญิง for the win
เอ้า ที่สามเองเหรอ
W มาจาก woman นะ
นี่ที่สามเหรอตัวที่สามเหรอ
ใช่ไหมแชท
เฮ้ยตัวที่สี่
เกี่ยวไหม ตัวที่สี่ถูกฮะ ใช่ ตัวที่สี่แต่แค่ เอ็ม สาม ซึ่ง ก็ยังอยู่ในจุดที่วิกฤตนะ เพราะว่า อย่างที่บอกขาดอีกสามตัว แล้วดูเพชรตอนนี้ สามหมื่นหก
ถ้ามันลึกอ่ะ
แอบน่ากลัว แอบน่ากลัว
ไปคุณแรกไง
อ๋อ
ไม่ใช่แอบน่ากลัว น่ากลัวเลย
แม่งสูบอีก
เอาจริงไม่เห็นภาพตัวเอง เอ็ม หก แล้วแต่ว่า แต่เพราะกู กู กูเป็น กู กูคือ maxer จากอนาคตอะกูรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะหมายถึงแบบ รู้ว่ากูได้ เอ็ม หก แล้ว แต่แบบ
ตายแล้ว
จำไม่ได้ว่ามัน มันเกิดขึ้นได้ไง ผมจำไม่ได้ว่าผมเติมเพิ่มหรือว่า
มาแล้ว
ดวงดีตอนท้ายเหรอ
ยี่สิบสามสิบไม่มีออกเลย
มันจบยังไงวะ โอเค ตอนนี้ผมไม่ได้หวังอะไรกับสิบโลยี่สิบโลแรกเลย skip มาออกไหม
เราเจอผี
ยังไม่ออก <laughs> เอ สาม แต่แต่เอาจริงมันยังโอเคนะที่แบบ A ออกเรื่อยๆเยอะๆอย่างเงี้ย
มีเกมมีเกม
กูคบกับตัวเองสุดๆแล้วตอนนั้น <laughs> ไม่ออกเลยวะ อันตอนมาตัวที่สิบล้านอะไรเหรอ
ต้องเปลี่ยนที่ว่ะเปลี่ยนที่ยืนเปลี่ยนที่ยืน
จริง เปลี่ยนที่ยืน ไปยืนบนเตียงพี่ไหมน้อง
อืมหลอกไปหนึ่งที อืมหลอกไปสองที
เออ นี่สับขาหลอก
ตาย ทำไมวะกูมาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ออกไอ้เหี้ยกูโดนเกมหลอก
ออกเกมเลยอย่างงี้
กูวางวางไปเนี่ยทำไมมันล่วงวะ
มา
เออลุกทุกอันเลยอ่ะฮัลโหล
ได้ ยังไม่ได้อีกเหรอ ว่าแต่มันอีกยี่สิบอะโอเค เข้าใจได้แต่อีกสิบสิบแล้วน่าต้องออกแล้ว
ว่าอันนี้เกมบั๊กจริงเกมบั๊กจริงอาจจะต้องดีอาจจะต้องดี
อ๋อโอเค เมื่อกี้ควรออกไอ้เหี้ยโอเคเนี่ยน่าเกลียดไอ้สัตว์
เออแปดสาม
<laughs> โอ้ โอเค ตอนนี้กูน่าเปลี่ยนที่จริงๆแหละกูแบบ
ลง
แมวแล้วไอ้เหี้ย
แปดสามโคตรลึกฮัลโหล
มึงต้องเต้นก่อนรอบหนึ่ง
อืม ตูดจูหยวนก็ใหญ่ให้ได้นะ
มึงต้องเต้นจริงแบบเต้นชีวิตจริง
เต้นจริงไม่เต้นไอ้สัตว์
ลองลองลองร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลง
จริงต้องร้องเพลงต้องร้องเพลง ต้องเปิดเพลงต้องเปิด
ได้ insert เพลง
ต้องเปิดเพลงเขา สองตัว
นี่การันตีป่ะ
มา
อันนี้ไม่ไม่การันตี
Oh my god
สองสองจริง
โห
เป็นเกมหรือเปล่าเป็นเกมหรือเปล่า
สองตัว โอเค ไอ้เหี้ยที่กูได้ เอ็ม หก หรือว่าเพราะเพราะช็อตนี้หรือเปล่า
แต่นี่เสียงผู้ชายปะ
คิดฮ่าฮ่า
หรือเพราะช็อตนี้หรือเปล่า ผม
โอเคโอเคโอเค
ได้สองตัวเลยเหรอ ไม่รู้สองตัวเลยไหม
やっとお会いできましたわね。
โอเคไม่รู้
เด็กหน้าตา
このリナに。
โอเค เอาจริงไหม complain เลยไม่ได้
ตัวหน้าการันตี
ถ้าตัวนี้ไม่หลุดแปลว่า ถ้าตัวถ้าตัวนี้หลุดแปลว่าตัวหน้าไม่หลุด แต่แบบ เชี่ยเสียดายว่ะ
ก็ต้องลุ้นอีกที
あなたも私の歌が
เสียดายว่ะเพราะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแบบ
わかってるじゃない。
ไหนไหนออกสองตัวแล้ว ผมอยากให้แม่งแบบ
เหลืออีกสองไหม
ไม่หลุดก่อนแล้วค่อยหลุดเพราะว่าอะไร
เหลืออีกสอง
เพราะว่าถ้าหลุดตัวหลังอ่ะ
มีลุ้นมีลุ้น
อันนี้ E เท่าไหร่ E สอง
เนี่ยแปลว่าตัวหน้าเราเราแบบ
อีสี่
อ๋อ
เราวางใจได้เลยว่าแบบโอเคแม่งการันตีแน่ๆแต่แบบทีนี้ต้องมานั่งลุ้นห้าสิบห้าสิบใหม่แล้วแบบ
เนี่ยแบ็ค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 
ไอ้เหี้ย maxer ที่ห้าสิบห้าสิบไอ้สัตว์
เมื่อกี้มาสองรอบรอบนี้มาสาม
กูแพ้ห้าสิบห้าสิบแทบ แทบทุกตัว
ไม่ภาพเลยมันลึกอย่างเดียวเลยอ่ะ
มา ไอ้เหี้ย ว่ามาเรื่อยๆฮะเรื่อย
ดูไว้นะเด็กๆอย่าทำแบบนี้
ๆ <laughs> การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่การพนันทำให้กูชีวิตมีกูมีสีสันมากขึ้นเพราะนั้นไป MaXer ลุย
ขาว
เราอาจจะต้อง
เชี่ยกูใช้คำว่าการพนันกูจะโดนจับไปนะ โอเคตอนนี้วิกฤตมาก
รี
โอเคแต่
รีเกมรีเกม
แอบเป็นห่วงนะรีเกมเดี๋ยวกูรีแน่ไม่ต้องห่วงถ้ากูจำไม่ผิด
งานนิดนึง
มันอยู่ข้างบน
วิกฤตนะ หมื่นสี่การันตีตัวหนึ่งไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วผมขาดสองตัว ใช่ไหม โอเคกูหนีเรียบร้อยแล้ว
เกมเกมรีเกม
<laughs> คิดไวทำไมไปไอ้เหี้ยออก
ไม่รู้ไม่เคยลองเหมือนกันเกมนี้ไม่เคยลองนะ
ออกไปรีดวงซะไอ้เปรต
ฟูเข้ามาแล้วก็เปิดได้เลย
จริง
ใช่
จริง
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 แล้วพอ W Engine สูงแค่สิบโลพอไงแล้วก็ไปเปิดเอเดนต่อ
จริง จริงแต่กูจำได้ว่าดิเบนจินกูไม่ได้
อย่างละคาดหวังวะ
<laughs> เมื่อกี้โค้กมันอยู่นะบอกเลย นั่งสูดสูดสูด ไอ้เฮียกูได้ตัวกูได้ตัวกูออกไว้กูออกไว้
เลิกกัน เล่นไซ คุย
เรารู้อนาคต
เฮ้ยโหลดด้วยโหลดอะไรอะโหลดตัวละครหรือเปล่า
จริงจริงเลยนี่จริงเลย
เอ้าไอ้เฮียแล้วกูพูดแล้วไปซิงกับ
เอานะเอาเฮียติดลบ
หรือว่าตอนนั้นกูก็พูดอย่างนี้วะนะ ไปเปลี่ยนที่ฮะ เลือกอยู่ตรงนี้เพราะว่า
อ้าวเหรอ
อยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่มา
เอ่ออ่าต้องเปลี่ยนที่สักนิดนึง
อ๋อมันมันอยู่พุชมิด
ใช่
รู้สึกว่าที่ที่ตรงนี้มันมันลึกไงที่ตรงนี้ลึกมากเลย
ในเมื่อเขาไม่มาที่ทำงาน เราก็จะพาเขาไปที่บ้านเลย นะโดนกูแน่
แต่ไลฟ์ดีคอร์ดด้วยไลฟ์ดีคอร์ดด้วย
อ๋อพุชมิด
ตอนนั้นผมไลฟ์ Discord ได้เพื่อนดูด้วยนะ โอเคตอนนั้นคิดอะไรอยู่ไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไมถึงมาห้องไวส์แล้วก็กูเปลี่ยนเป็นไวส์ด้วยทั้งนี้กูเล่นเบล
เพราะเพราะว่าเบลแม่งกระจอกไม่ไหวเลยคือเราลึกจัด
โอเคนั่นแหละกูได้คำตอบแล้วทำไม <laughs> พ่อเบลแม่งกระจอก
โอ้
ใช่ไอ้เหี้ยเบ
หัวมาก
เราไปสุด
ลแม่งไม่ทำให้กูได้
จริง
มา
<laughs> ไหนวะ
ว่าไง ไว้
เอสองตัวไง
นี่ไงรอบนี้มาจริง
ทำให้กู
สามตัว
สมหวังที
เฮ้ยมันลึกแปลกๆวะ ลึกทุกลึกสุดทุกรอบเลยเหรอ
ใช่ลึกแปลกๆลึกตู้ yes yes
อ่าอ่า
ลึก
อันนี้คนหล่อปะคนหล่อแล้วคนหล่อแล้ว
กูไปสุดกูบอกเลยกูไปสุดไอ้เหี้ยเกมเกมไอ้เหี้ยถ้าถ้าเกมเหี้ยนี่มันลึกสามสามร้อยสามร้อยโลกูว่าคงไปสามร้อยไอ้เหี้ยเหมือนเฟดอะ
สามตัว
มาเสียงผู้หญิงดูดีฮะ
おや、
โอ้โห
テクニカルサポートかな。
no
โอ้ผู้หญิงจริงไอ้เหี้ย หลุดเรทแล้วตัวแรก
ไอเอ็มพี อย่าวาร์ปไปละ วาร์ปล่วงไม่ใช่
นี่ขนาดกูนั่งกับ นี่กูมานั่งพากคลิปตัวเองกูยัง
การงมงายของกูไม่ได้ผลเท่าไหร่
กูเครียดใช่แม่งไม่มีผลเลยไอ้ เหี้ย
back to back ไง
back to back ไม่มีจริง หรือกูได้ โอ้โห เอ อีกสี่ อันนี้เวอร์ กูบอกเลยเวอร์เวอร์ได้
เราเปิดแรก
เอ สิ
มาแล้ว เดี๋ยว เอเยอะ
จบยังไงวะ ฮะแชท เออกูติดแชทไอ้เหี้ย
สามสิบเออไอ้เชี่ยทำไมมัน
กูกูคุยคนเดียวกูพูดแชทเฉย
ไม่มีเร็วเลยมีเร็วรอบเดียวป่ะ
จบยังไงก่อนสามพันเพชร
รอบเนี้ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หลุดเรทผมขาดกี่ตัว
เร็วรอบนี้ รอบนี้ ไอ้ที่ห้าสิบไง
ผมขาดตัวเดียวปะ เปล่าวะ
จริง
ตึงตึงตึงเอาเดี๋ยวรอรอ
เอ้ยแต่ถ้าขาดตัวเดียวมีสิทธิ์อยู่
ตอง
โอ้โห
มันดันบิดดันมิด
ไม่พอไม่พอแล้วทำไงดีนะ อ๋อไอ้คิดจำได้แล้วกูขาดอีกสองตัวนี่หว่า โอ้โหแล้วได้แค่การันตีเดียว
ก็ อันนี้
ออกไปแล้วก็ออกไว
สามสิบแล้วก็ในหกหกรอบต่อไปก็คือต้องได้
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นเพื่อน
ชิลมาก ง่าย
<laughs> ง่ายกูก็อยากให้มันง่ายเหมือนกัน
โอ้
จบยังไงวะ
ออกแล้ว
อันนี้เราการันตีวะ
ไอ้เชี่ยไม่ทัน
ออกตัวไป
ไม่สองตัว
ไม่เป็น
あなたのそばに
แวบ
私の歌がある。
อันนี้มีมีคออีกมีคออีกพิตตี้หนึ่งป่ะ
เออพูดถึงการออกสองตัวออกสองตัวก็เป็นอะไรที่แยกแยก <laughs> ก็เป็นอะไรที่ยากสำหรับสำหรับไอดีผมเหมือนกันนะแบบนานแบบนานๆทีจะเห็นสองตัวโผล่
มันเจ็ดสิบมันต้อง พิตตี้ถึง
ถ้าเทียบกับคนเปิดเยอะๆนะ
เราเชื่อมั่นไงเราเชื่อมั่น
อันนี้ disclaimer เลย
ถ้ามึง
เพราะผมเปิดเยอะ
ถ้ามึงได้ A
ซึ่งผม
เยอะๆก็ได้ได้แน่ๆ
ผมออกน้อยมากไอ้พวกสองตัวสามตัวสามตัวไม่เคยไม่เคยเห็นเลยว่ะในชีวิตนะ
อืม ไปเนี่ยเปิดแล้วได้เลยเนี่ยคุณไม่ต้องลุ้น
แอบอิจฉาคนเปิดได้สามตัวอยู่นะไม่แบบอยากอยากแบบเห็นเป็นบุญตากับไอดีตัวเองมาก โอเคแปลว่าตัวนี้โอ้โหโอเค
หมดแล้ว
มีของไหนของขวา
ตอนแรกผมบอกว่ามันจะจบตรงที่ผมจะได้ตัวละครใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ได้การันตีนี่หว่า
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยหรือกูเติมเพิ่มวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แย่ละ
เอเดียว
เพราะช่วงนั้นเพราะตอนนั้นผมก็เอาเงินแบบส่วนหนึ่งแบบ
ห้องเราอาจจะไม่ใช่ที่เรา
กูว่าแล้ว
กูรอเลยกูกูรอเติมเลยเผื่อเผื่อแบบ worst case อย่างเงี้ย เชี่ยหรือกูเติมเพิ่มวะกูจบแย่เหรอวะ
เอสามออก ของมันจะเป็นจริง
เดเบนจินกูไม่น่ามีหวังแล้วมั้งจริงๆตอนนั้น โอเคอันนี้กูเปลี่ยนที่คือแล้วแบบฮะไอเฮียไว้ kill yourself man ไอเฮีย ฮะทำไม มึงคิดว่ามันฮะมึงคิดว่าอาฟตาเป็นเมียมึงหรือไงไม่เมียกู นั่นดิเรามีตัวละครนี้เออผมลืมเลย นี่โอเค อันนี้คือถูกหลักสูตรแล้วเราอยู่ที่ที่เรา
มามาเลย
ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยได้จริง
จริง มาจริง
อ่าต้องลุ้นต้อง
ไอ้เหี้ย reaction ซ้อน
ต้อง
reaction ซ้อน reaction ไอ้เหี้ยตอนนั้นกูน่าจะกรี๊ดเหมือนกันนะเอาจริงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่เชื่อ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 จริงจริงเราไม่เชื่อเราไม่สนเราไม่สน
อุ้ย เราได้ปะเนี่ยแล้วแต่เสียงผู้ชายดิ
従業員コンビ
โอเค
เมื่อกี้เพื่อความลุ้น
準備。
ชิบหายละ
เพื่อความลุ้น
อมตะมาแล้วเนี่ย
กูเล่น
ช็อตเมื่อกี้กูน่าตกใจอยู่แม่งเป็นแอนบี้เฉย
โอ้
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดไม่เอาอย่าหลุด
อมตะ
ไอ้เหี้ยกูเติมเพิ่มป่าวะ
ในกูมาตะในกูมาตะในกูมาตะ
ตังค์ช่วงนี้กูน้อยด้วยแบบตังค์ณปัจจุบันนะไม่ใช่ตอนแบบ ตอนสุ่มอัสตา
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ชื่อกูเติม
ทำไม
โอ้ my
私の歌がありますように。
god
เป็นหกเลย
อะไรวะ
ไม่ต้องเติมเพิ่ม
easy เอ็ม หก ว่ะ โอเคผมไม่หลุดว่ะ
ไม่หมดตัวเลยเอาทั้งหมดตัวเลยครับ
เอ้ย โอเคนะไม่แย่นะจบโอเคอยู่อะ cinema อยู่
เฮ้ยเกมเอาสุดเกิน
ออก cinema ก็ไม่เชิงจะแบบ โอเคจบไม่แย่
พอไหม
อย่างน้อยมันก็เป็น แบบ เราไปที่ที่มันอยู่เปลี่ยนตัวละคร
ลุ้นเลย
เปิดปุ๊บได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวหรือกูได้ W Engine ด้วยเนี่ยไม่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 กูจำได้ว่ากูไม่ได้กูจำได้ว่ากูไม่ได้
เออ
อย่าหลอกตัวเองฮะ ไอ้ตาอย่าหลอกตัวเองกูจำได้ว่ากูไม่ได้หรือกูได้วะไอ้เหี้ย ยี่สิบโล
ไม่พอ อืม
ไม่ออก ออกไหม แต่มันห้าสิบอะอีกตั้งสี่สิบ ไม่น่าออกหรอก โอเคไม่ออก
เจ็ดสิบเจ็ด
โอเค เลิกเลิกพอแล้ว
เหลือแค่เดียวเนี่ย
แลกเคียอะไรคือ เออตอนนั้นกูครบสุดอะกูบอกเลยหนึ่งโลกูก็เปิดอ่ะเปิดไปอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เปิดเอาอะไร
หลอกตัวเองไหมเปิดเดอะเบนจินฮะ ไม่ออกหรอกจริงๆแบบ ใช่ไหม
ตึง
ไปแลกได้เพิ่มอันนี้อันนี้ไปแลกมาอย่างอ่ะ
ตึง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 
ไปแลกไอ้แลกเศษอย่าง
แลกหมดแล้วจ้ะ
กายใช้
อย่าฟังคลิปเองตอบเองนะตอนนั้น
สกินมาแล้ว
ไม่น่าได้แล้วมั้งโอเคแปลว่าอย่างนี้ผมว่า
นี่ไงได้
ของเราตังค์
โอเคไม่ได้ กูรอลุ้นเลย ผมว่าผมน่าจะ หลังจากนี้ผมน่าจะหนีไปเล่นอีเวนต์
อัพโชว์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 
หนีไปเล่นอีเวนต์แล้วก็ได้เพชรมาแล้วก็เอามาเปิดแล้วก็ได้มั้ง โอเค skin oh my god รักแร้ไอ้เหี้ยโอ้ได้
อืมได้ที่
โอเคตอนนี้ผมก็กำลังชื่นชมกับ
สิมาสิมาสิมา
ภาพแอนิเมชันในหน้าเมนูตัวละคร
มาเปลี่ยนอาวุธได้ไหม skin
แม่ง oh my god สุดยอดจริง แฟนสาวในอุดมคติ เหี้ยไม่น่าทำไมกูไม่มีสาวในชีวิตจริง โอเคภาพ เอ็ม หก
ดีนะมันไม่ขึ้นมาห้าอะไรเงี้ยห้าทับหนึ่ง
ขึ้นห้ากูว่ากรีดอะกูบอกเลยตอนนั้น เอาจริงนะเหตุผลที่ผมเปิดเหยานะ โอ้ เหตุผลที่ผมเปิดเหยานะ
เราไม่สนสามอันแรกหรอกจริงๆ
เอ็ม หก อะ บางคนอาจจะคิดว่าเออตัวเมตาหรือเปล่าเลยอยากเปิด
อืมอันนี้มาแล้วมาทีอัน
หรือว่าเออตัวมันสวยหรือเปล่าเลยอยากเปิด โอเคมันก็สวยกูไม่เถียง แต่แบบ เหตุผลโง่กว่านั้นอะเหตุผลของผมนะคือแบบ
อืม
กูอยากได้ภาพ เอ็ม หก สวยๆสักตัวแล้วแบบมันพอดีเลยตรงที่แบบเออเป็นเหยาซึ่งแบบว่าดีไซน์ตัวละคร
จริง
ว่าอะไรวะ
เป็นเอ่อ ดีไซน์ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเพราะนั้นก็เลยแบบ ไม่
กูฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่คิดที่อะไรทั้งนั้นเลยกูเติมแล้วกูว่า all in โอเคเปิดตัวละคร ตุ๊ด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  ไม่น่าออกอะไร โอ้ what the fuck ไอ้เหี้ยออกได้ไงอะ
お待ちしてお りましたわ、ご主人様。
ออกเหรอ
เออออก <laughs> กูเพิ่งรู้เหมือนกันนะทำไมอะการันตีเหรอ เออกูขี้เกียจย้อนกลับไปดูคลิปเออมันการันตีมั้งช่างแม่งเหอะมันตู้ธรรมดาโอเคเศษห้าอย่าบอกกูจะครบต่อโอเคไป let's go เอ้ยเอาเว้ย Maxer ไป สูตร จวบจวบ ดูดโคเปียมเยอะๆแล้วก็หวังว่าเราจะได้ W Engine พอกูพอกูเปิดซิงเกิลเลยเยอะกูก็เริ่มมีหวังกับตัวเองแล้วตอนนั้นกูนั่งดูยังเริ่มมีหวังกับตัวเองเลย หรือกูออกวะ อ่ะกูเชียร์ให้นะไปออกไป มา ออกไหม กูอยากรู้เหมือนกัน อีกอีกสองโล อ๋อทำไมไม่เปิดอ่ะ maximum number อ๋อ ไอ้เหี้ยเปิดเยอะเกินจน W Engine เต็มอ่ะอันนี้น่าเป็นการย่อยครั้งแรก ออกไหมไม่ออก
เฮ้ยเวลห้าสิบแล้ว Oh my god มันการันตีนี่
เออใช่มันการันตีแต่แบบ โอ้เดี๋ยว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 กูเพิ่งเห็นหยุดไอ้ต้าหยุดไอ้เฮียมึงยังไม่เปลี่ยนตัวหยุด เออไอ้เฮียเหมือนได้ยิน what the fuck เหมือนได้ยินกูอะ โอ้โหไอ้เฮียถ้าออกกูน่าจะกรี๊ดอะ
มันมีเยอะนี่ใช่ไหม
ไอ้เฮียกรี๊ดกรี๊ดแรกคือออกไว
กี่ร้อยอ่ะ
กรี๊ดสองคืออ้าวไอ้สัตว์ทำไมตัวละครแม่งหน้าตาคุ้นๆโอเคอันนี้ไม่น่ามีอะไรลุ้นนะเพราะว่า มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วก็เศษเอ่อตู้เปิดแบงบูมันได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นก็
โคตรเท่อะ
easy จริงแม่งเท่ อืมหมดฉันนะ แล้วก็อ่ะอันนี้อีกความเศร้าหนึ่งของกู
ไม่น่าพอไอ้สีม่วง
ไอสัตว์กูฟาร์มแม่งคือบอสบัลเล่ ไอเฮียแล้วกูไปฟาร์มบอสใหม่แบบเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวรอดูถ้ากูจำไม่ผิดนะกูเดี๋ยวกูเปิดโชว์
みんなの期待が
โชว์ไป
最
MaXer ในอดีต
俺様も
สิบหกวันที่แล้ว นี่ไอ้เฮียสิบห้าอันไอสัตว์ฟาร์มแม่ไข่เมียบีกูอัพเต็มแล้ว นะ บอกว่าอีบลินใช้นะ เออพูดถึงอีบลิน
勝利は勇者の
ปัจจุบัน
この同期を貫きと深呼吸して、いざ
ตอนนี้ผมนั่งเนี่ยนั่งพูดอยู่เนี่ย เป็นวันแรกที่อีบลินมาฮะซึ่ง
幕開
เย่ กูนั่งแล้วผมก็ตอนนี้ผมยังไม่มีปัญญาเปิดอีบลินด้วยเพชรไม่พอยกเว้นจะดวงดีเปิดแบบสิบยี่สิบโลแล้วออก คิดอยู่ว่าจะเติมดีไหมแต่ว่าเติมแหละเพราะว่าเชี่ย มีแอสตาแต่ไม่มีอีบลินเป็นไปได้เหรอวะ ใช่ไหม เออผมไม่ทิ้งโอกาสนี้แน่ๆ กูไม่รอ rerun ด้วยยอมเสียตังค์ดีกว่า ผลลัพธ์ครั้งนี้ก็ โอเคนะผมว่าไม่แย่อย่างน้อยมันก็อยู่ในงบ ยังอยู่ในงบของของผมอยู่เพราะนั้นก็ oh, very good.